เบิ่งบรรยากาศตลาดแลงเทศบาลหัวนาครับ มีทุกแลงครับ ตั้งแต่ สามโมงแลงถึง สองทุ่มโดยประมาณ อ่าเบิ่งมีของกินหลายๆอย่างพี่น้อง อันนี้เป็นทุเรียน เจ้าเดียวที่งามสุดสวยสุดน่ากินร้าน ทางทิศใต้ตลาดแลงหัวนา ศักดิ์ โชคชานทอง <laughs> ศักดิ์โชคชานทอง การซื้อขายนี่ สุดยอดครับ น่ากินน่าชม ทุเรียนน่ากินนะครับ เอามาหยังเจ้ได้หยัง อ๋อ ของมาเล็กน้อย มื้อนี้บ่ได้ไป คุณหมอคะกินอะไรคุณหมอ
หมอกิน เป็นโกมาหาลูกเอากินเมื่อไหร่ลูก
<coughs> ร้านขายปลา ปลาสดสดปลาเผาแซ่บๆ สาวสวย ปลาแซ่บๆ แม่ค้าเบิ่งแหน่แม่ค้าเบิ่งคนไทยแหน่ <laughs> เบิ่งคนไทยเด้อเจ้ เบิ่งคนไทยแหน่ แม่ค้าอันพออันผู้ถ่ายคลิปถามเพิ่นว่าจักจักตัวจักบาทเนี่ย <laughs>
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทจ้า
เออ ตอบเนี่ย ให้คนติดตามนางเนี่ย <laughs> ต้องถ่ายพวกงามเพิ่นจังสิเบิ่งดู แม่แม่ค้าขายปลาพี่น้องงามงามเรายิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มฟันก็สวยนะจ๊ะ เอาใหม่สิจ๊ะ <laughs> ปลานี่จะปลาใหม่ๆพี่น้องสดๆเลยตัวใหญ่พี่น้อง ตัวละร้อยยี่สิบสี่สิบแปดสิบ มีหลายราคาแม่นบ่เจ้ น้ำจิ้มก็อร่อยกำลังตักตวงนะครับ คุณปลาสดๆครับผม <laughs> ผักสดอาหารสด บักทั่วเจ๊บักทั่วบ่
จ้าเป็นน้ำใจท่าน
ทั่วละงามบ่เจ๊
งามคือเรา
แม่นอยู่บ่หือ
จะคล้องมาสั่น
งามคือเจ้าของ ใส่เบิ่งงามบ่ เบิ่งกล้วยกันมันเนาะ เบิ่งกล้วยบ้านเฮาปลอดสารของบ้านเฮาพี่น้องหวีใหญ่ใหญ่ ร้านขายของดอง เป็นสมผักเสี้ยน สารบาขาเราบ่เก็บเราเฮ็ดได้พี่น้องขาเราบ่เก็บ ไป <laughs> บอกไปแล้วแล้ววะ <laughs> จะบาทอะเจ้ สิบบาทเจ้เราก็ค่อยๆเราไปขายด้วยนั่น ขายอยู่แล้ววะ อ้าวอุ้ย นับได้แต่นะสิบบาทเนี่ย ให้นับบ่เจ้
นับสิคะมันแพง
เอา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 สามอันเศร้าได้บ่ บ่ได้เลยเนาะโอ้ยบ่ได้กินใจลูกข่อยเอาตัวนี้มาเปลี่ยน อืมตัวนี้ออกมันอ้วน
สิบบาทแม่
เบิ่งลูกค้าก่อนเบิ่งคุณนายก่อนสวัสดีครับท่านอาจารย์ คุณครูคุณครู <laughs>
เอาอย่างจ้า
เอาเจ้
สี่สิบสามสิบจ้ะ
สี่สิบสามสิบ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม นั่นล่ะผู้สาวขายกะหล่ำแต่เรากำลังตีกะหล่ำออกพี่น้อง
อุ้ยเบามัน
กำลังตีออก บอกมวนคนสมบูรติดตามนะแม่เนาะ
ปี
ต้องบอกจังซี่ล่ะคนจะติดตามดี
เบาแปลกๆแล้วก็ยัง
เออเว้าเรื่องนั้นเว้าเรื่อง <laughs> เรื่องเฮานั่นล่ะมันจังมักคนมักซุมื้อนี่มักค่อยมักหีอ้าวมาแล้วก็
บ่มักไม่สิมีผัวมี
<laughs> เอามาอันหนึ่งแกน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 เก้
แกนคือใครแกนคือใครบอก
อย่าเอาหนุ่มหลายคนสิบ่ติดตามเออมันคือบ่แกน
แกนละค่ะ
เออตัวนี้แกน เอาอันหนึ่ง
แก แกนละเศร้าค่ะ
แกนละเศร้า
สองมันก็บอกออกจากทำ
แกนละเศร้าเอาเก้ดึงออก
แกนดำ
แกนละเศร้าแกนละเศร้า
ให้เบิร์ดบอก
นั่นละเศร้าบาทดึงออกเศร้าบาทนั่น
ไม่ใช่ให้ดึงหน่อยแท้
นั่นเอาเบิดอีหลีแต่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ห่อหนึ่งเก้ห่อหนึ่ง ห่อมาเก้ห่อมา แม่ค้าพี่น้องเรายิ้มจนหน้าบูด <laughs> ยิ้มจนหน้าบูด
เจ๊ก็นานอารมณ์ดีเหรอ
ยิ้มจนหน้าบูด ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาชมพี่น้อง อาหารแปลกๆมีหลายอย่าง ชมไปเรื่อย ปลาราดพริกตัวบักใหญ่พี่น้องอุ้ย ใหญ่อีหลี ปลาราดพริก แกงส้มปลาไข่ พ่อเห็ดปวก
ฝนตกโดนก็เลย
ปาด เห็ดปวกงามงามคือผู้ขาย
<laughs> คือผู้ขาย
คือผู้ขายอีหลีถ้าบ่งามเราสิบ่ยิ้มนะต้องต้องงามไว้ก่อน มา
<laughs> รุ่นผู้ขายโดนนะ
คนนะเบิ่งพี่น้องมีกุ้งพร้อมด้วยนะ มีกุ้งพร้อม หายากของหายากเด้อครับเนี่ยกุ้ง
กุ้งซาวบาทค่ะ
กุ้งซาวบาทละว่าซาวบาทละว่าพอกินเลยอิ่มเบิดครอบครัว มีฮอดปลาคาบของ <laughs> ปลาคาบ ปลาคาบของ
ได้เหมืออีก
หาเองเงินบ่เจ้
เอ็ดมาว่างขายลูกก็ยังมาซื้อ
หาเองขายเอง
ค่ะ
อืม ขยัน มันอยู่ใกล้เขื่อนครับใกล้เขื่อนหาหอยมาขาย ผู้บ่าวรูปหล่อ เบิ่งคนหล่อพี่น้อง เบิ่งคนหล่อขายพริกปลูกเองขายเอง บ่ขายบ่ครึ่งโลน่ะครึ่งโลขายอยู่บ่ ร้อยบาท เอาครึ่งโล เอาครึ่งโลครึ่งโล เราบ่ยิ้มก็ซื้อเราเรายิ้มซะแน่ คันยิ้มให้เบิดซื้อเบิดกิโลเลย
กินให้เราเนี้ยเราถือเป็นโล
บ่บ่ เราอยู่แต่ในป่า
ที่ซื้อไว้อย่ามันเบิดมันจะซื้อหลาย
บ่บ่นี่แม่พริกนี่แม่ผู้บ่าวนี่เนี่ยกระเทียมนี่แม่ เออกระเทียม เอาคือ
แม่นี่ดีเดียว
เราข่อยย่องว่ารอเราเราเป็นดวงพริกเสย เอากระเทียมครึ่งกิโล
ถือว่าว่าได้กินเด้ กินอยู่ได้ล่ะ
ครึ่งกิโลครึ่งกิโล
กะกะบ่คมปานนี้นะยายแดง
ร้านขายหอมพี่น้อง หอม มัดละยี่สิบบาท น่ากินครับมัดเรียบร้อย พริกบ้านเฮา ปลอดสาร หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มจากสาวสวย ต้มละยี่สิบบาทนะมาแม่ กินกับป่น หน่อไม้บง กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยใหญ่ๆกล้วยหอมกล้วยสีพี่น้อง กล้วยสี ดอกไม้อู้หน่อไม้
เป็นหน่อไม้ตา
หน่อไม้บง หน่อไม้หวานบ้านเฮาหน่อไม้หวานหน่อไม้หวานหน่อไม้หวาน จ้าเอ๋ อันนี้อันนี้เผือกมันจากฝั่งโขงเด้อพี่น้อง จากฝั่งโขงจากสาวสวย สาวสวยที่สุด ขาวจั๊วะ <laughs> อันนี้ของฝั่งโขงนี่แซ่บพี่น้องแซ่บ หวานอีหลีหวานธรรมชาติของฝั่งโขง เผือกมันโลละสามสิบบาท อืมของฝั่งโขงบ้านเฮา ของกินแปลกๆมีหลาย เยอะแยะอันนี้ของเด็กน้อย ผู้สาวก็ซื้อได้เนาะครับเนาะ น่ากินน่ากิน ทำน่ากินจังเลย งามอีหลีสะอาดสะอ้านร้านเดียวในตลาดหัวนาแม่นบ่ คุณครูแม่นบ่ <laughs> ทุเรียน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  อย่าไปใกล้ทุเรียน กล้วยป๊าดกล้วย กล้วยบ้านเฮาตัวนี้ หน่วยใหญ่คัก หน่วยใหญ่ปลอดสาร โอ้ยทุเรียน ภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟของแท้จากจังหวัดศรีสะเกษ น่ากินพี่น้องป๊าดภูเขาไฟ ภูใหญ่ๆมีแต่ภูใหญ่ๆน่ากินจังเลยดูคนขายพี่น้อง <laughs> ดูคนขาย <laughs> นะคุณนายคุณนายก็เลี้ยงเลี้ยงหลาน <laughs> ชมตลาดสวยๆ ตลาดผักสด <laughs> ตลาดผักสด พริกก็แดงจึงคืง
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ฟัง
เออจังว่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะบ่เคยดอก กำลังเฮ็ดดอกเจ้ซอยเด้อเจ้เด้อ ภูดิศพาเลาะภูดิศพาเลาะ ภูดิศมาหยังท่าน ได้อีหยัง
หาแนวไปให้คนงานกิน
บ่ ดำนาบ่
สิดำน้ำ
จ้างคนบ่
งัวลงเลย
ฮะ
ให้เขาเจ้ากินงัว
โอ้ซุมื้อเลี้ยงงัวมันจะง่ายบ่
แม่น จัก คันว่าเงินเขาเจ้าบ่ปานใด
งัวก็ถูกพร้อม
บ่ได้เว้าหยอกเด้อ
คันว่างัวเขาเจ้าปุ่ม
แปลกเนาะ
แม่น
อุ๊ย อ๋อปุ่มใช่ได้บ่จั่งซั้นบ่แม่
แม่ไปพักผ่อน
ถ้างัวก็ปุ่มใส่เลย นี่เห็นบ่เห็ด เห็ดขอน
สิบบาท
เกิดอยู่หน้าดิเนี่ยขอนม่วงนี่นะ ขอนม่วงนี่เลย <laughs>
เก้าบาท
เห็ดขอนม่วงพี่น้องเศร้าบาท หามาเองขายเองบ่ได้ซื้อผู้ใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
นานเห็นบ่เราว่าจ้าแล้วว่า อีตุก็ปลอดสารพร้อมเรียบร้อย ปลอดสารพร้อมเรียบร้อยเลยบ่ยากแล้วว่า <laughs> มาดูมาดู สุดท้าย ที่เห็ดฟาง ขาวจั่วเลยว่ะ เห็ดฟางขาวจั่วเลย เด็ดขามาเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยเด็ดขามาเรียบร้อย จะเกิดหลายถึงบัดนี้ฮะ ป้าพี่น้องเห็นหลายอีหลี ประวัติศาสตร์เลย ย่างหลาย เห็ด เยอะจังเลยป้า
น้ำออกออก
เออยังออกออนไลน์อีหลี
นี่ล่ะโรงเรียนมันเป็นจั่งซี้
เออ
บึ้มบั้มออกโลด
อ๋อย่างงามเลยว่ะ ขาวจั่วเลยพร้อมขาย จานเท่าไหร่จานละห้าสิบบ่
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทโอ้แต่ยางงามพี่น้อง พุ่นผู้เบื้องหลังพุ่นอยู่หลังพุ่น ผู้เบื้องหลัง <laughs> ต้องสั่งพร้อมบ่เนี่ย
เท่าไรคะเนี่ย สี่สิบจ้า
ยางงามนะครับยางงามเลย
จานละสี่สิบบาท
งามจังเลยงามจังเลย เห็ด ขาวจั่ว ขอบคุณและขอบคุณ ตลาดแลงหัวนา ทุกวันทุกวันนะครับแม่ค้าขายเห็ด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามด้วยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ ช่องใหม่ๆช่องน้อยๆ กำลังหัดถ่ายอาจสิภาพบ่ชัดหวั่นไหวในจักหน่อย ยังบ่ฮู้มุมกล้อง มุมกล้องยังบ่ฮู้ปานใดเนาะครับผมขอบคุณครับเด้อติดตามเนี่ยครับผมติดตามเนี่ยครับขอบคุณครับ